สวัสดีครับวันนี้เข้าสู่รายการเฮียฮ้อพาทัวร์นะครับผมวันนี้เราไปที่จังหวัดนครพนมเวลาตี 4ครับผมทริปเดี่ยวบินเดี่ยวครับไปกี่วัน3 คืนครับผม ช่วงนี้อากาศกำลังดีครับไปก่อนปีใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ปทุมธานี นะครับเดี๋ยวเจอกันครับเจอกันครับที่นครพนมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่แยกปากช่อง อยู่ตรง ที่พักริมทางครับปากช่องครับผมแวะพักก่อนครับ อากาศแค่ประมาณ17 องศาครับ ครับ ไปภาคอีสานบ้างอาทิตย์ละไปภาคเหนือ <laughs> ครับผม จะไปภาคอีสานครับผม <laughs> อันนี้มาดูครับตอนนี้อยู่ ถนน นี่ครับ เราเดินมาเรื่อยๆครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับ สุดยอดเลยประมาณ17 องศานะครับผม อยู่ริมคลองครับเรื่องลำตะคองครับเนี่ย มาเลยมาพัฒนาแล้วครับ เปลี่ยนแปลงเยอะสมัยก่อนเนี่ยไม่มีทางด่วนเป็นภูเขาเลยครับ ตามมาเลยครับ มาตาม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 มา ตอนเช้าขาไก่ย่างครับผม นั่น ว่าไง นี่นะครับผมเดี๋ยวไม่อยู่ลำจีนตะคองครับ มาเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ครับ คลิปนี้ไปเที่ยวภาคอีสานบ้างครับ ดูชมวิวครับผม ทางด่วนใหม่ครับ น่าจะเปิด2 ปีเปิดครับผม ทางด่วน โอ้ยหนาวมากเลยเนี่ย หนาวจุดๆ นี่ครับผมอำเภอปากช่องอยุธยา กรุงเทพ <laughs> แค่ปากซอยครับ เนี่ยอุบลราชธานี ตอนนี้ปิดอยู่ยังไม่เปิดครับเปิดสายประมาณ8 โมง 9 โมงครับ ไปทางไหนเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม เตรียมมาตะคองครับ โอเคครับเจอกันครับที่ จะแบบปั๊มน้ำมันที่โคราชครับเจอกันครับเจอกันครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่วัดบุรพาครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่มาคืนครับผม โอ้มากินประมาณเที่ยงเกือบเที่ยงขวาครับผมก็เลยแวะไหว้พระครับผม เรามือเลยครับ ไหว้ให้สวยไว้ครับ ไหว้อย่างสวยเลยครับผม
ติดองค์ไหนก็ได้เนี่ยนี่แม่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ใกล้ๆใช่
ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผม ไม่ว่าเจดีย์ผาจำลองครับ ครับพี่พึ่งครับผม นี่ครับหลวงปู่ครับเพื่อตัวครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ นครพนมครับ บ๊ายบายครับ โอเควัดสวยมากเลยครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดมีเป็นบรรยากาศดีมากครับ สวยมากเลยครับผม วัดของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เอาละครับวันนี้ผมอยู่ จังหวัดนครพนมครับผมอยู่ วัดพญานาคครับผม ดูเลยครับ ครับพญานาคครับผม นี่ครับเนี่ยทูบตรงนี้เหรอครับ ครับ ดูเป็นพญานาคผมบรรยากาศดีมากครับ
นี่ไปทำงานกี่โมงแล้วว่าอยู่
ตรงนี้ได้ไปลาวแล้ว ขอเดินครับ เดินครับดูบรรยากาศมาเยอะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับ เห็นนะครับผู้ชมมันเดินดูบรรยากาศดีมากครับ โอ้สดชื่นสดใสเลย ประมาณ17องศาครับโอ้โหนครพนม พาลงไปดูครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างครับที่ท่าเรือครับผม เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ โรงแรมคอคิเก้นคอเค้กครับผม ดูครับ บรรยากาศดีมากครับผมเดี๋ยวเราพาไปเดินที่ชมวิวของคนเดินที่ นครพนมครับหาของกินอะไรอะไรบางอย่าง โอ้ บรรยากาศเมืองนอกเลยครับผม หนาวจริงๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศมีครับผมนี่บรรยากาศมากเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม ฝั่งนี้เป็นฝั่งลาวครับประเทศลาวครับ ท่าเรือครับไปลาวฝั่งลาวครับพรุ่งนี้ครับผม นี่ครับผมนี่ครับหมอลำหมอลำ หมอลำครับผมหมอลำหมอลำหมอลำ ครับหมอลำ ดังดังเลยครับ <laughs> หนาวจุดๆบรรยากาศดีมากเลยครับผมจังหวัดนครพนมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางไป ข้ามนาคาบึงกาฬครับพรุ่งนี้เดินทางต่อ ครับผม นี่ครับ นี่จังหวัดเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ